สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของการดำเนินการอบรม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจ ซึ่งเป็นคู่ค้าของ CPO ค่ะ CPO ร่วมพัฒนาองค์ความรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบ ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน เพราะคู่ค้าคือห่วงโซ่สำคัญของความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืน โดยล่าสุดได้จัดสัมมนาใหญ่ประจำปี การพัฒนาความยั่งยืนและแบบประเมินตนเอง ด้านความยั่งยืนสำหรับคู่ค้าขึ้น ณ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์แจ้งวัฒนะ CPO เดินหน้าพัฒนาองค์กรให้เกิดความยั่งยืนในทุกด้าน ควบคู่กับการสนับสนุนคู่ค้าทางธุรกิจ ให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานอย่างรับผิดชอบ Responsible Supply Chain Management โดยมีการจัดการความเสี่ยงครอบคลุมตลอดห่วงโซ่อุปทาน เพื่อสร้างการเติบโตทางธุรกิจร่วมกันอย่างยั่งยืน ล่าสุดจัดสัมมนาใหญ่ประจำปี เรื่องการพัฒนาความยั่งยืน และแบบประเมินตนเองด้านความยั่งยืนสำหรับคู่ค้า เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจให้กับคู่ค้า ถึงการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ตามคู่มือจริยธรรมและแนวทางปฏิบัติสำหรับคู่ค้า ภายในงานมีการบรรยายพิเศษหัวข้อสำคัญที่เป็นประโยชน์กับคู่ค้าเป็นอย่างมาก อาทิ การบริหารห่วงโซ่อุปทานอย่างยั่งยืน กฎหมายและข้อปฏิบัติในการพัฒนาความยั่งยืน แนะแนวคู่มือและวิธีตอบแบบประเมินตนเองด้านความยั่งยืนผ่านระบบออนไลน์ และ Anti-Corruption การเป็นแนวร่วมปฏิบัติต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนไทย CAC จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยมีคู่ค้าธุรกิจให้ความสนใจร่วมงานสัมมนา และนำความรู้ไปขยายผลในองค์กรเป็นจำนวนมากค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีๆขององค์กรที่อยากช่วยเหลือและช่วยพัฒนาศักยภาพต่างๆ ให้กับคู่ค้านะคะ แล้วกลับมาพบกับ Good News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ